สวัสดีค่ะ ชื่อพรหมพิริยาสุพรรณพรหมนะคะ ชื่อเล่นชื่อพีค่ะ เอ่ออายุ สามสิบเอ็ด ปีนะคะ ตอนนี้ เอ่อมีอาชีพเป็นพนักงานบริษัทค่ะ อยู่ที่เอ่อบริษัท เอ็ม ไอ เอส ค่ะ ก็เอ่อส่วนผลงานที่ผ่านมาส่วนใหญ่เราจะเป็นการประกวดร้องเพลงค่ะ อาจจะเป็น The Star นะคะเอ่อ The Star หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ เอ เอฟ สอง อะค่ะ อยากบอกว่ารัก รักเธอเหลือเกิน แม้วันคืนล่วงเลยพ้นเป็นปี แต่คืนนี้ อยากบอกเธอนะคนดี อยากให้เธอช่วยฉันตรงนี้ ฉันรักเธอ เออลองดูข้อมูลกราฟตรงนี้นะคะ ว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยเป็นข้อมูลเรื่องเดียวกันหรือเปล่าคะ
อืมเรื่องเดียวกันค่ะ
อืมเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอะไรล่ะคะ
เอ่อเกี่ยวกับจำนวนผู้ที่มาสวนสัตว์นะคะ
อืมแล้วทีนี้ลองดูกิจกรรมที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ว่าเอ่อเป็นกิจกรรมดูสัตว์อะค่ะ กลุ่มใดเนี่ยมีสมาชิกมากกว่ากันนะคะ
อืม ผู้หญิงมากกว่าค่ะ
อ๋อเก่งมากเลยเห็นไหมคะคณิตเนี่ยไม่ยากอย่างที่คิดเนาะน้องเนส
อันนี้คิดไม่ยาก
ยาก
<laughs>